สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ทุกๆท่านนะครับผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับการ Unboxing แล้วก็รีวิวนะครับนาฬิกา Casio G-Shock นะครับรวมถึงนะครับพูดถึงทริคดีต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของนาฬิกา Casio G-Shock ครับวันนี้ผมมาพร้อมนาฬิการุ่นหนึ่งทำไมถึงต้องสามกล่องเพราะว่าผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันรวดเดียวเลยครับมันคือรุ่นอะไรนะครับนี่ผมเกริ่นให้ฟังนิดนึงต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับเพราะมันคือรุ่นใหม่ล่าสุดในซีรีส์ของ Frogman นะครับนี่นะครับผมขึ้นภาพให้ดูคร่าวๆครับ นี่เลยนะครับนี่คือตระกูลนะครับ Casio G-Shock Frogman ที่ผมจะเอามา Unboxing แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูในเบื้องต้นวันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รออยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้จะได้รู้ข้อมูลแล้วว่าในรุ่นนี้หน้าตาของเขาฟังก์ชันต่างๆความน่าสนใจเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่เล็งอยู่ในรุ่นนี้เนี่ยเตรียมเก็บข้อมูลเตรียมหาข้อมูลมาดูคลิปนี้กันเลยครับเพราะฉะนั้นไม่รีรอครับก่อนที่จะไปชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเองนะครับแล้วก็channel ของเรา G-Shock by G-Zap นะครับไปชมกันเลยครับกับเจ้า Casio G-Shock Frogman โมเดล สองพันยี่สิบ ใหม่ล่าสุดครับไปกันเลยโอเคครับผมกลับมาครับวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมเอาซีรีส์ Frogman ในรุ่นล่าสุดเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับซีรีส์ Frogman รุ่นล่าสุดคืออะไรครับก็คือซีรีส์ที่เป็น New Frogman สองพันยี่สิบ ที่ต้องบอกว่ามีการเขาเรียกว่าทำปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยผมขออนุญาตซูมกล้องออกนิดหนึ่งนะครับอ่านะครับ มีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยครับปรับโฉมใหม่คืออะไรปรับโฉมใหม่ทั้งในเรื่องของหน้าตานะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆได้มีการอัปเกรดมาแล้วด้วยนะครับกับรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่ารหัสรุ่นของรุ่นนี้ผมให้ดูก่อนนะครับนี่คือรหัสรุ่นของเขานะครับซีรีส์ของ New Frogman นะครับคือ GWF-A1000 นะครับซึ่งมีออกมาได้กันทั้งหมดสามสีณตอนนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปว่ามีสีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมา unboxing ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่าวันนี้มีสีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเรือนแรกผมขออนุญาตเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะตัวกล่องนะครับก็จะเป็น standard box set ของเขาเลยที่มีกล่องนอกแล้วก็กล่องโลหะด้านในนะครับที่ขายแบบทั่วโลกเลยแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะลักษณะนะครับอ่ะตัวกล่องตัวแรกที่ผมจะแกะให้ดูก็คือ GWF-A1000 หนึ่ง เอ สอง นะครับมาดูกันข้างในฮะผมจะแกะให้ดูแค่กล่องเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมจะ fast forward ไปเลยเพื่อให้ดูด้านในเลยนะครับนี่แกะมาแล้วก็จะเจอพวกนี้ฮะพวกใบรับประกันอะไรต่างๆนะครับรวมถึงคู่มือนะครับที่ให้มาในกล่องนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับก็จะเป็นใบที่พูดถึงเจ้าตัว Frogman ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ Casio G-Shock Frogman นะครับ Shock Resistant X I S O สองร้อย เมตร Water Resistant ก็ต้องบอกว่า ไอ เอส โอ สองร้อย เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานการดำน้ำเลยนะ อยู่ในนาฬิกาดำน้ำนะครับ ทั่วๆไปก็คือ ไอ เอส โอ สองร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยรองรับมาตรฐานการดำน้ำแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีเขียนจุดเด่นของเขาไว้เลยครับ Shock Resistant ไอ เอส โอ สองร้อย เมตร Water Resistant Smartphone Link แอล อี ดี Lighting นะครับ อ่า Tri Moon นะครับ Dry Time ก็คือพูดง่ายๆตัวนี้เนี่ยดูเขาเรียกว่าดูกราฟน้ำขึ้นน้ำลงได้ด้วยนะครับ ระดับน้ำขึ้นน้ำลงรวมถึง support ในเรื่องของฟังก์ชันการดำน้ำได้เต็มรูปแบบเลยเนาะนะครับ และที่สำคัญที่สุดมันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับ มันทำอะไรบ้างเดี๋ยวตอนหลังจากเราดูรูปทรงกันแล้วผมจะพูดให้ฟังนะครับ หลังจากนี้ว่าฟังก์ชันเขารองรับอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้มาตามนี้เลยนะครับ อ่ะขออนุญาตวางก่อนนะครับมาดูข้างในนะครับ นี่ไปอย่างรวดเร็วผมจะแกะแค่กล่องเดียวนะ หลังจากนั้นเราจะ fast forward ไปเลยนะครับ เปิดมาข้างในนะครับ ก็จะเจอกับตัว standard box ของเขาคือกล่องโลหะที่ปกป้องตัวนาฬิกาข้างในนะ ไม่ให้บุบสลายไปนะครับ นี่ G-Shock นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปิดมาข้างในฮะ เราก็จะเจอกับพระเอกของเราแล้วนะครับ นี่ผมขออนุญาตนะครับ แกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัว box set ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆฮะอ่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเจอเจ้าตัวพระเอกของเราหรือเจ้าตัว Frogman ที่ภายใต้รหัสรุ่นใหม่ล่าสุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แกะเจ้ากล่องที่เหลือก่อนอย่างรวดเร็วแล้วเราจะมาดูดีไซน์ของทั้งสามเรือนกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วครับนี่กับพระเอกของเราทั้งสามเรือนครับ อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่านี่คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดของเจ้า Frogman นะครับ อย่างที่ผมได้บอกชื่อรหัสรุ่นไปว่ามันคือตระกูล Frogman ในซีรีส์ GWF-A1000 ครับผมกับ New Frogman นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Frogman แห่งปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนโฉมทุกสิ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดที่เปลี่ยนเป็นระบบอนาล็อกนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับเป็นระบบดิจิตอลผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ นี่คือ Frogman รุ่นก่อนหน้านี้ครับ GWFD หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็รุ่นก่อนหน้านั้นไปอีกก็คือ GWF หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือ Frogman ถ้าพูดย้อนกลับไปในซีรีส์ Top Frogman นะฮะ และนี่คือล่าสุดครับผม ล่าสุดในซีรีส์ของ Frogman นะครับ ก็คือ GWF-A1000 มาไปกับดีไซน์กันแต่ละตัวนะครับ วันนี้ผมจะพยายามลงรายละเอียดให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีข้อมูลในการเอาไปตัดสินใจนะครับ กับเจ้าตัว New Frogman ตัวนี้มาที่ตัวแรกเลยครับ นี่ผมให้ดูฮะก่อนอื่นครับเรามาดูรหัสรุ่นของเขาก่อนนิดนึงครับกับ Frogman ตัวแรกที่ผมเอามาให้ชมฮะนี่ครับรหัสรุ่นของเขาคือ GWF-A หนึ่งพัน หนึ่ง เอ สอง ครับสีแรกนะครับที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆได้ชมตรงนี้นะครับมันก็คือสี Navy Blue ครับผม Navy Blue ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองครับน้ำเงินที่เป็นลักษณะของ Navy นะครับหรือว่าสีน้ำทะเลประมาณนั้นนะเนาะอ่านะครับก็ ทางฉายาของทาง G-Shock เขาก็จะเรียกว่า Navy Navy นะครับสี Navy นะครับสีน้ำเงินแบบ Navy แบบนี้เลยนะครับมาดูดีไซน์กันนิดนึงครับเห็นไหมครับว่าดีไซน์ของเขานั้นจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือใช้ดีไซน์เป็นลักษณะของตัวระบบอนาล็อกคือระบบเข็มฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะขึ้นโชว์ด้วยตัวระบบอนาล็อกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่เคยใช้ Frogman เนี่ยก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย มันต่างไปเลยนะหน้าจอจากดิจิตอลหน้าจอใหญ่ๆนะครับเปลี่ยนเป็นระบบ หน้าจอใหญ่ๆแต่เป็นอนาล็อกแทนนะครับก็ต้องบอกว่าคือแว็บแรกนี่ผมเห็น feel feel สัมผัสที่แบบคือมันใหม่เลยอะ <laughs> มันใหม่เลยสำหรับ Frogman คือมันต้องบอกว่า big change เลยนะนะครับคือแบบเปลี่ยนโฉมกันเลยนะครับหลังจากที่ Frogman ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นจอดิจิตอลหมดเลยก็ต้องบอกว่าพลิก พลิกโฉมกันมากๆเลยทีเดียวครับแต่อย่างที่ผมบอกฮะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันไม่ได้ทิ้งคอนเซปต์เดิมของ Frogman เลยก็คือยังคง support การดำน้ำเป็นหลักเพราะว่าเป็นเจ้าแห่งทะเลเลยครับ Frogman นะครับ Master of G หรือว่าเจ้าแห่งทะเลเลยนะครับมาดูดีไซน์เรือนแรกครับเห็นไหมฮะ หน้าจอด้านในของเขานะครับก็จะมีลักษณะของเป็นเขาเรียกว่า dual time ก็คือหน้าจอเนี่ยบอกเป็นสองประเทศได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันจะอยู่ฝั่งนี้เป็นจอเล็กๆเห็นไหมฮะเวลาเรากดเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆตัวเข็มก็จะบอกรวมถึงกราฟระดับน้ำขึ้นระดับน้ำลงนะครับก็จะมีบอกไว้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะครับก็ถึงแม้จะเป็นระบบเข็มแต่ก็รองรับการใช้งานในเรื่องของการดำน้ำอย่างเต็มที่แน่นอนครับผมและที่สำคัญที่สุดตัวนี้รองรับ ไอ เอส โอ สองร้อยนะครับก็คือมาตรฐานเดียวกับการดำน้ำนะครับที่เป็นมาตรฐานสำคัญของนาฬิกาที่ใช้ดำน้ำได้นะครับตัวเรือนนะครับตรงรอบๆบริเวณนี้ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์ของ Frogman นะครับก็คือลักษณะของหน้าตาที่เป็นลักษณะคล้ายกบหรือ Frogman ตรงนี้นะเห็นไหมอ่านะครับ GWF D หนึ่งพัน รุ่นก่อนอันนี้ก็หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับผมขึ้นรูปให้ดูเห็นไหมนะครับอ่าหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยครับคอนเซปต์ของ Frogman นะครับตรงรอบๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุของโลหะเห็นไหมฮะที่เป็นวาล์วๆตรงนี้เลยนี่เป็นโลหะนะครับแล้วปุ่มด้านข้างก็จะเป็นลักษณะของปุ่มโลหะเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมครับนี่เป็นปุ่มโลหะสวยๆเลย นะครับตัวโครงสร้างของเขานะครับก็ต้องบอกว่าผมจะแชร์ให้ฟังนิดนึงนะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าคาร์บอนโมโนคอกครับผมคือเป็นโครงสร้างตัวถังชิ้นเดียวนะครับที่เป็นวัสดุคาร์บอนผสมกับเรซินนะครับเพราะฉะนั้นมันจะให้ความแข็งแรงที่ ถึกทนมากๆนะครับและก็มีน้ำหนักเบาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยน้อยกว่า GWF-D หนึ่งพัน Series เนี่ยถึงประมาณ ยี่สิบสอง กรัมนะครับนี่อันนี้คือน้ำหนักของ GWF-D หนึ่งพัน ครับและนี่คือน้ำหนักของ GWF-A หนึ่งพัน เห็นไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เบากว่าแต่แข็งแรงกว่าครับนี่คือข้อดีจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโครงสร้างเป็นคาร์บอนโมโนคอกครับตัวโครงสร้างตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับกับตัวถังตรงด้านหลังเนี่ยฮะเป็นคาร์บอนผสมเรซินนะครับอืมเห็นไหมฮะนี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยแล้วก็ตัวโครงสร้างปุ่มต่างๆนะครับก็จะเป็นการออกแบบพิเศษเพื่อป้องกันเขาเรียกว่า ป้องกันน้ำในระดับที่แบบลึกๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกันน้ำในระดับ ไอ เอส โอ สองร้อย อยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวสายนะครับ ดูดีไซน์นิดนึงครับ อย่างที่ผมบอกว่า Navy Blue นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน Navy เลยไหมฮะ ตรงนี้มีคำว่าทับโซล่า เพราะว่าตัวเจ้า GWF-A หนึ่งพัน เนี่ยรองรับระบบพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ นะนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเขียนว่า Multiband หก นะครับก็รองรับการตั้งสัญญาณผ่านเสาสัญญาณวิทยุใน หก ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เยอรมัน อเมริกา จีน อังกฤษนะครับ แต่ยังไม่รองรับประเทศไทยนะนะครับ พูดง่ายๆคือมันจะรับสัญญาณวิทยุและก็ตั้งเวลาอัตโนมัติได้ครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศที่รองรับครับนี่เป็นไงฮะ เพราะฉะนั้นการตั้งเวลาก็ค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวสายของเขาเนี่ยผมอยากจะแชร์ให้ฟังเลยนะครับว่ายังทำจากวัสดุฟลูออโรอิลาสโตเมอร์ครับที่สามารถป้องกันสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดีนะครับและก็มีค่าสัมประสิทธิ์การดูดซับน้ำที่ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับและที่สำคัญตัวรัดสายของเขาเนี่ยผมโชว์ให้ดูตรงนี้ฮะเช่นเดียวกันครับก็ทำจากวัสดุฟลูออโรอิลาสโตเมอร์ที่ดีกว่านะครับแข็งแรงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาประกอบกันกับเจ้าตัว Frogman ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ทรหดทุกรูปแบบมากๆนะครับเจ้าตัววัสดุสายของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆลองไป search ดูก็ได้ครับอ่า ต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่ทำขึ้นมานะครับค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้ในการเขาเรียกว่าใช้ในการดำน้ำเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุสายนี่ไม่ธรรมดาแล้วก็ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูงนะครับอ่าตัววัสดุสายเนี่ยจะมีคนมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูงแล้วก็คืนรูปได้ดีเห็นไหมครับนี่เรามาดูด้านหลังครับ ผมขออนุญาตให้ดูด้านหลังตรงนี้ฮะนี่นะครับอันนี้น่าสนใจครับโลโก้ Frogman เห็นไหมฮะมีการเปลี่ยนไปแล้วนี่นะครับปกติเนี่ยจุดเด่นของเขาเลย Frogman ทุกรุ่นเลยเนี่ยมักจะมีการโชว์โลโก้ในส่วนของเจ้ากบเนี่ยนะครับหรือ Frogman ที่แตกต่างกันผมขึ้นโชว์ให้ดูนะถ้าเป็น GWFD หนึ่งพัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ GWF หนึ่งพัน ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะนี่แล้วก็นี่ จี ดับเบิลยู GWF-A หนึ่งพัน ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่กบสายฟ้า นี่เหมือนดูแล้วเป็นกบที่ค่อนข้างทันสมัยและก็เทคโนโลยีมากขึ้นเห็นไหมครับอ่านะครับตัวโครงสร้างของเขาเนี่ยยังป้องกันในเรื่องของคลื่นกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้าสถิตนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับนอกจากแข็งแรงแล้วเนี่ยโครงสร้างตัวเรือนโมดูลนาฬิกาข้างในเนี่ยก็ เรียกได้ว่ามีความทนทานนะครับไม่มีอะไรทำเขาได้ง่ายๆแน่นอนนะครับอ่าตัวตะขอฝั่งนี้ฮะอ่าก็จะเป็นวัสดุตัวโลหะนะครับค่อนข้างใหญ่ๆเลยนะครับแข็งแรงแน่นหนาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมให้ดูภาพรวมครับในแง่ของตัววัสดุผมก็ต้องมองว่าทนทานแข็งแรงแน่นอนครับทั้งตัวสายของเขานะครับโครงสร้างตัวเรือนของเขานะครับที่เป็นคาร์บอนโมโนคอกนะครับและที่สำคัญตัวนี้กระจกยังเป็น sapphire crystal ด้วยนะครับที่เคลือบกันแสงสะท้อนป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีฮะอ่าน่าสนใจไหมครับผมลองทาบข้อให้ดูครับ และนี่คือขนาดของเขาครับนี่ของเจ้า Frogman GWF-A1000 นะฮะ อ่าขนาดก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรแหละครับเพราะว่าเป็น Frogman เนาะทุกรุ่น Frogman ถ้าใครเคยใช้งานมาก่อนก็จะรู้ว่าเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สายเนี่ยจะค่อนข้างทำมาค่อนข้างยาวเพราะอะไรฮะเวลาเราใส่กับ wetsuit นั่นเองครับหรือชุดดำน้ำนะครับสูทมันก็จะหนานิดนึงเพราะงั้นสายต้องยาวหน่อย นะครับนี่ เห็นไหมฮะเวลาขึ้นข้อ ผมว่าสวยนะ คือผมต้องบอกว่าแว็บแรกเนี่ยนะครับคือพอใส่เจ้า Frogman ตัวใหม่เนี่ยมันให้ความรู้สึกคือ มันไม่ใช่แค่นาฬิกาดำน้ำแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเวลาขึ้นข้อแล้วเนี่ยมันเหมือนนาฬิกา หรูๆหรือว่านาฬิกาที่ดู luxury ยี่ห้อหนึ่งเลยนะ คือมันดูหรูอ่ะเพื่อนๆอ่ะผมอธิบายด้วยคำสั้นๆอย่างนี้แล้วกันว่าพอขึ้นข้อแล้วเนี่ยนะครับคือมันเหมือนเอาง่ายๆว่าเหมือนใส่ออกงานได้อ่ะ ใส่เที่ยวใส่ออกงานได้อ่ะนะครับไม่เชิงว่าเป็น Frogman เดิมๆที่ที่เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับที่มันอาจจะดูเอ้ยมันอาจจะดูเป็นนาฬิกาดำน้ำจ๋าหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ผมมองว่า แหมนอกจากจะดำน้ำได้แล้วผมว่าใส่เที่ยวใส่ออกงานได้เลยนะนะครับให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับอันนี้เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกส่วนตัวนะเพื่อนๆจะมองเห็นยังไงหรือว่าคิดเห็นยังไงกับเจ้าดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ก็นั่นแหละฮะก็อยู่ที่วิจารณญาณหรือว่าความชอบส่วนบุคคลนะฮะนี่เป็นไงครับผมไปกับตัวต่อไปเลยนะครับอ่านะครับก็วางไว้ก่อนนะครับพระเอกของเราตัวแรกมาเรือนต่อไปครับผมพระเอกเรือนที่สองของเราครับผมนี่นะครับผมให้ดูรหัสรุ่นก่อนคราวนี้ผมจะอ่าไม่ได้พูดถึงวัสดุแล้วนะฮะจะไปอย่างรวดเร็วขึ้นเพราะว่าเรารู้วัสดุของเขาแล้วตัวนี้รหัสรุ่นของเขาคือ GWF-A หนึ่งพัน หนึ่ง เอ สี่ ครับแน่นอนรหัส รหัสเลขสี่เนี่ยต้องมาพร้อมกับสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ครับว้าวนี่ ตัววัสดุสายครับผมให้ดูฮะ มันไม่ใช่สีแดงแบบด้านๆนะแต่มันเป็นสีแดงแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมค่อนข้างชอบ texture ที่เป็นกึ่งเงากึ่งด้านของ G-Shock นะครับเพราะว่ามันขับสีได้ค่อนข้างโดดเด่นครับและที่สำคัญที่สุดครับเจ้ากึ่งเงากึ่งด้านเนี่ยมันทำให้สายนาฬิกาเราไม่เปื้อนง่ายด้วยครับอ่าสีแดงแบบคือกำลังดีอ่ะสีแดงแบบสีแดงแบบไม่ด้านไม่จืดนะแล้วก็ไม่ใช่สีแดงแบบเงาเงาแวบๆนะฮะ แหมร้อนแรงจริงๆแล้วพอมาดูดีไซน์ตัดกับตัวหน้าเรือนครับที่เป็นสีดำเนี่ยผมต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบสีโทนดำแดงนะตัวนี้ต้องโดนใจแน่ๆฮะดีไซน์ของเขาวงด้านในจะสังเกตว่าจะเป็นสีแดงแดงรวมถึงเข็มฮะนี่เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งตรงเข็มวินาทีเห็นไหมตรงเข็มวินาทีก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว front ตรงบริเวณนี้ก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวขอบนาฬิการอบๆตรงนี้จะทำเป็นลักษณะของสีรมดำนะครับจะไม่เหมือนกับเจ้าเรือนแรกนะฮะที่ผมหยิบให้ดูเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นสีเงินเงินเป็น silver เลยตัวนี้จะเป็นลักษณะสีรมดำผมว่าเขาพยายามดีไซน์มาให้มันเข้ากับตัวนาฬิกาที่เป็นสีดำแดงครับ งอหล่อเลยนะ ตัวปุ่มด้านข้างครับก็จะเป็นลักษณะของปุ่มโลหะสีเงินนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะฮะ นี่ดำแดงหล่อเลยเพื่อนๆ เนี่ยฮะตัวตัวรัดสายตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านหลังครับนะด้านหลังก็จะเป็นโลโก้เช่นเดียวกันครับ พื้นสายด้านหลังก็เป็นสีแดงครับ ไม่ต้องพูดเยอะฮะขึ้นข้อให้ดูเลยครับ เพราะว่าเรารู้แล้ววัสดุเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ นี่ คือเอาจริงนะ ผมว่า Frogman ซีรีส์นี้นะ คือใครที่ชอบนาฬิกา G-Shock เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ ที่รู้สึกว่าใส่ Frogman รุ่นเดิมๆ แล้วมันดูแบบ มันดูเป็นนาฬิกาค่อนข้างดำน้ำจ๋านิดนึงนะ ผมว่ารุ่นนี้มันจะตอบโจทย์กับกลุ่มคนที่ชื่นชอบนาฬิกา G-Shock แต่ว่าอยากได้แบบคือระบบเข็มแล้วก็สามารถใส่ออกงานใส่เที่ยวได้ด้วยฮะ นี่เลยครับ พอระบบดิจิตอลเราก็จะนึกถึงนาฬิกาทรงแบบอารมณ์ออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงใช่ไหมใส่เล่นนิดนึง แต่อันนี้พอมันมากับระบบเข็ม ผมว่าเวลามันอยู่บนข้อมือ มันดู luxury ขึ้นเลยนะครับ มันดูหรูขึ้นเลย สวยไหมครับ นี่สีแดงฮะ ทาบข้อให้ดูแหม่หล่อสปอร์ตจริงๆเลยครับ Burning Red นะครับ เท่เลยครับเพื่อนๆฮะ กับสีดำแดงเป็นยังไงบ้างครับ สีดำแดงสวยเลยนะครับ ผมขออนุญาตวางก่อนนะครับ เพราะว่าวัสดุเรารู้แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง คราวนี้นะครับ มาดูเรือนต่อไปดีกว่าครับ เรือนต่อไปนะครับ ผมไปอย่างรวดเร็วเลยนะ นี่มาดูรหัสกันเลยครับ เจ้าเรือนต่อไปนะครับ อีกหนึ่งสีนะครับ เรือนนี้นะครับมีรหัสชื่อรุ่นว่า GWF-A หนึ่งพัน หนึ่ง เอ นะครับ แน่นอนรหัส หนึ่ง เอ นี้เป็นรหัสสีพื้นฐานเลย หรือสีดำสีมาตรฐานที่ต้องเรียกว่าไม่ว่าจะซีรีส์ไหนๆของ G-Shock ก็ต้องมีสีดำออกมาด้วยนะครับ นี่ดูครับ ดีไซน์ของเขาหน้าเรือนนะครับ จะเป็นลักษณะของสีขาวตัดดำแล้วก็ตัดสีเหลืองเห็นไหมฮะ ผมว่าเขาใส่ใจการดีไซน์หน้าเรือนดีนะ สังเกตว่าแต่ละเรือนเนี่ยนะครับ คือตรงบริเวณหน้าเรือนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะ หน้าเรือนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีแบบสีเงินเงิน silver นิดนึงตัว navy blue สีแดงนะครับตัดดำแล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าเรือนของเขาเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีเหลืองที่เป็นเข็มวินาทีเห็นไหมแล้วก็ตัว front ตรงนี้ คือมันดูมีลูกเล่นน่ะมันดูมันดูแบบมันดูเป็นดีไซน์ที่แบบว่าคือให้ดูมีลูกเล่นน่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบสีต่างๆกัน ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นสีรมดำเช่นเดียวกันครับอ่าเหมือนกับสีแดงเลยสีรมดำนะครับ แล้วก็ตัดกับตัวเรือนที่เป็นสีดำแล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นจุดสีขาวนิดนึงนะครับเป็นจุดสีขาวเพื่อเห็นชัดเจนเลยนะครับ texture สายนะครับเป็นสีดำนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า texture สายที่มันเป็นกึ่งเงากึ่งด้านเนี่ยคือผมชอบนะเห็นไหมเพื่อนๆดูฮะดูใกล้ๆ เวลามันเป็นกึ่งเงากึ่งด้านอ่ะมันจะไม่ใช่สี metallic ที่เป็นวาวๆที่ใส่ยากอ่ะแล้วก็ไม่ใช่สีดำด้านที่เวลาเราเราใส่แล้วมันจะค่อนข้างเปื้อนง่ายเขาถ้าเป็นสีด้านนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือชอบนาฬิกาโทนสีที่ใส่ง่ายๆนะ ผมว่าต้องชอบสีนี้แน่ๆฮะ ดูมีลูกเล่นที่หน้าปัดนิดนึงนะครับ แล้วก็สีเป็นโทนดำเห็นไหมฮะ หล่อเลยทีเดียวด้านหลังครับ นี่ texture สายนะครับ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนี้นะฮะ นี่เป็นสีดำล้วนเลยครับ ตรงปุ่มด้านข้างเป็นสีเงิน นะครับ ปุ่มด้านข้างเป็นสีเงินนะครับ ตัดกับตัวเรือนนาฬิกา ผมทาบข้อให้ดูเลย ไม่เสียเวลาครับ นี่เป็นไงฮะ พอทาบข้อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าอืมใครที่ชอบสีดำนี่ผมบอกเลยว่ามีแพ้ทางแน่ๆนะครับ เพราะว่า คือดูหล่อเลยนะเพื่อนๆ ดูหล่อเลยนะ ใครที่ชื่นชอบโทนสีดำนิดนึงนะฮะ ผมบอกบอกว่าหล่อเลยแหละนะครับ หล่อเลยแหละ ถูกใจแน่นอน นะครับ หน้าปัดกำลังดีเลยครับ หน้าปัดกำลังดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้ใส่สีมาเลอะเทอะ นะครับ แม่ผมมองว่าทั้งสามเรือนนะ พอทาบข้อแล้วให้ความรู้สึกเป็นนาฬิกา Frogman ที่ Luxury ที่สุดแล้ว ที่ดูหรูที่สุดแล้วในตระกูล Frogman ตั้งแต่มี Frogman มาครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ มองว่ามันดูเป็น Frogman หรือว่าเป็นกบที่หรูขึ้นมาเลย จากนาฬิกาตระกูลดำน้ำที่อาจจะแบบดูเป็นดิจิตอลดูเป็นทางสปอร์ตนิดนึง ใส่ดำน้ำจ๋าหน่อย แต่อันนี้คือแบบแหมผมว่าอารมณ์แบบใส่เที่ยวได้อะใส่เที่ยวใส่ออกงานได้นะครับ นี่เป็นไงฮะ นี่คือทั้ง สาม ของเรากับเจ้าตัว Frogman ซีรีส์ล่าสุด GWF-A1000 นะครับ เป็นไงฮะ ผมเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งกับดีไซน์ของทั้ง สาม เรือนนะครับ ว่าหล่อขนาดไหนเน่นะครับ เป็นไงบ้างนี่นะครับ สวยไหมครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์หน้าปัดของเขานะ มีความคือโดดเด่นแตกต่างกันชัดเจนอ่ะเรือนแรกเห็นไหมครับ ตรงโลหะจะเป็นสี silver เป็นสีเงิน เรือนที่สองกับเรือนที่สามสีแดงกับสีดำเนี่ยก็จะเป็นสีรมดำเลย คือพูดง่ายๆว่า คือดีไซน์มาไม่ซ้ำอ่ะแล้วตัว จุดบอกเวลาด้านในเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสีขาวนะครับ เรือนนี้ทำเป็นสีขาว แต่เรือนสีแดงจะสังเกตว่าข้างในเป็นสีออกโทนรมดำนิดหนึ่ง คือค่อนข้างใส่ใจเรื่องของดีไซน์นะนะครับ หล่อเลยครับทั้งสามเรือนเลยนะฮะ นี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ผมขออนุญาตวางนะฮะ คราวนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับ เราพูดถึงในเรื่องของดีไซน์กันไปแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าข้ามกันไม่ได้ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกจุดเด่นของเขานิดนึงนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเป็นรุ่นใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดมานะครับ นี่อัปเกรดมาเต็มที่เลย อัปเกรดในเรื่องของอะไร อัปเกรดในเรื่องของฟังก์ชันรองรับระบบบลูทูธครับผมมันรองรับระบบบลูทูธรวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ ทำไมต้องเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครับ หนึ่ง ตั้งเวลาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สอง ตัวนี้เนี่ยรองรับฟังก์ชันการดำน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนครับ เราจะสามารถเลือกนะครับดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงได้แบบ ทั่วโลกกว่า สามพัน จุดเลยครับอ่านะครับทั่วโลกกว่า สามพัน จุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะนะครับดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงได้กว่า สามพัน จุดทั่วโลกนะครับตั้งเวลานะครับได้ทั่วโลกเช่นเดียวกันผ่านระบบ จี พี เอส ในมือถือนะครับเพราะฉะนั้นความแม่นยำของเวลาแน่นอนที่สำคัญดับต่อไปครับการทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนคือยังสามารถบันทึกการดำน้ำของเรานะครับไปลงที่สมาร์ทโฟนเพื่อที่จะวิเคราะห์อย่างละเอียดได้อีกด้วยนี่นะครับนี่ฟังก์ชันเป็นไงบ้างฮะไม่ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย Frogman ตัวนี้ก็ต้องถือได้ว่าเป็น Frogman ในรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดมาในเรื่องของการใช้งานในการดำน้ำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวหลายคนกังวลว่ามันเป็นระบบเข็มมันจะรองรับการดำน้ำได้ดีขนาดไหนผมก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผมดูฟังก์ชันที่ให้มาต้องบอกว่าน่าสนใจเลยละครับอ่าอันนี้ผมยังไม่เคยลองใช้จริงนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่ดำน้ำเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆคนที่ชื่นชอบการดำน้ำนะครับก็น่าจะนึกภาพตามออกนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาไปเปิดในสมาร์ทโฟนแน่นอนว่ามันจะสามารถดูรายละเอียดอะไรต่างๆอีกได้เยอะแยะเลยนะครับและตัวนี้เนี่ยยังรองรับการชาร์จพลังงานด้วยระบบโซล่านะครับชาร์จเต็มเนี่ยสามารถใช้งานได้ ห้าหก เดือนสบายๆครับไม่ต้องคอยมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับ เราวางนาฬิกาไว้เฉยๆก็จะมีระบบเขาเรียกว่า power saving คือนาฬิกาจะเข็มหยุดเดินอัตโนมัตินะครับก็คือพูดง่ายๆมันจะประหยัดพลังงานตัวมันเองอัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีนะครับฟังก์ชันต่างๆมีให้มาพร้อมเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็น stopwatch timer alarm มีพร้อมนะครับดูเวลาโลกได้ด้วยเช่นเดียวกันกับหน้าจอเล็กตรงนี้นะครับดูกราฟน้ำขึ้นน้ำลงได้ผ่านทั้งสมาร์ทโฟนและก็ตัวหน้านาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ธรรมดาฮะรองรับฟังก์ชันการดำน้ำรวมถึงสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆที่มีใน G-Shock ก็ให้มาอย่างครบถ้วนนะครับนี่คือภาพรวมนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆที่ผมได้พูดให้เพื่อนๆได้ฟังครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับในแง่ของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนว่าเวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อแล้วมันเป็นยังไงมันสามารถใช้ทำงานอะไรได้บ้างเดี๋ยวคลิปนี้มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับผมเกริ่นให้ฟังคร่าวๆแล้วกันในเรื่องของตัวฟังก์ชันของเจ้านี่นะครับผมขออนุญาตกดปุ่มต่างๆให้ดูนิดนึงนะฮะปุ่มนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับนี่เห็นไหมฮะ เอาไว้เลื่อนโหมดต่างๆเห็นไหมครับดูเข็มเล็กๆตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับก็จะเป็นการเลื่อนโหมดต่างๆนะครับนี่ อ่าเป็นปุ่มโหมดนะครับแล้วก็นะครับปุ่มอื่นๆนะครับก็จะอย่างนี้เป็นปุ่ม start นะครับก็เป็นฟังก์ชันพวกการเริ่มต้นการดำน้ำต่างๆปุ่ม adjust เวลานะครับรวมถึงปุ่ม lighting นะครับหรือว่าการเปิดไฟผมเปิดไฟเพื่อนๆดูนิดนึงครับตัวนี้เป็นไงบ้างไฟ อืม ไฟสว่างเลยนะ แล้วสามารถปรับระยะเวลาในการเรืองแสงหรือว่าส่องสว่างได้ครับ สาม วิ หนึ่งจุดห้า วิ แล้วก็เป็นไฟลักษณะของ Dimmer ครับ อ่า เป็น Dimmer คือว่า คือไฟมันจะค่อยๆเฟดตัวเองครับ ไฟมันจะค่อยๆเฟดตัวเองลงมาเวลาเรากดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไฟแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นี่คือก็เป็นไฟที่สวยงามเลยทีเดียวนะ อ่า นะครับ นี่คือในเรื่องของภาพรวมของเขา และที่สำคัญตัวนี้เนี่ย Dual World Time คือเราสามารถเปลี่ยนเวลานะครับ เขาเรียกว่าสลับหน้าจอหลักกับหน้าจอหน้าจอรอง หรือว่าตัว Home Time กับตัว World Time ได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันกับตัว เอ็ม ดี จี หรือตัวระบบเข็มอื่นๆของ G-Shock เลย คือกดปุ่มไฟค้างไว้ครับ ประมาณ ห้าถึงหก วินาทีนะครับ ตัว World Time กับตัว Home Time ก็จะสลับหน้าจอกันแล้วเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะครับ นี่เห็นไหม สามารถสลับเวลา Home Time กับ World Time ได้ง่ายๆเลย เพียงกดปุ่มไฟค้างไว้ประมาณ ห้าถึงหก วินาทีนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบนะ เวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะครับ เราเลือกเวลา เขาเรียกว่าเลือกเวลาในประเทศที่เราเดินทางไปเที่ยวนะครับ บ่อยๆนะครับ หรือว่าประเทศที่เราไปเที่ยวเนี่ย เราก็จะสามารถสลับเวลาดูง่ายๆเลยนะครับ เวลาเดินทางไปแล้วก็กลับ เห็นไหมฮะ นี่คือภาพรวมนะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของราคานิดนึงปิดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปกันแน่นอน เพื่อนๆต้องอยากรู้ราคาแน่ๆครับ ราคาหรือสนนราคาของเจ้านี้นะครับ เปิดตัวเนี่ยนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ประมาณนะครับ แปดถึงเก้าหมื่น เยน ถามว่า แปดถึงเก้าหมื่น เยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะ สองหมื่น กว่าๆนี่คือราคาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นนะครับ คาดว่านะครับ คาดว่าเข้าไทย เข้ามาประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น ปลายๆ หรือ สามหมื่น ต้นๆ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นพี่เขาอย่างเจ้า GWF-D หนึ่งพัน เนี่ย ราคา สี่หมื่น กว่าเลยครับ ก็ต้องบอกได้ว่ารุ่นนี้ GWF-A หนึ่งพัน เนี่ย ราคาถือว่า save ลงมาเลยนะ นะครับ ถ้าเกิดเปิดตัวประมาณ สามหมื่น ต้นๆ เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าราคา save กว่ารุ่นพี่ก่อนหน้านี้เป็นหมื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งหรือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับเออนะครับ ถือว่าราคาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดตัวมาราคานี้จริงๆ ถือว่าเป็นราคาที่ safe เลยนะครับ แล้วก็น่าเล่นเลยทีเดียวครับ เพราะว่านอกจากใช้งานการดำน้ำแล้วผมมองว่าเป็น Frogman อีกรุ่นหนึ่งที่ดู Luxury นะครับ เหมาะกับการใส่เที่ยวได้ ใส่ออกงานได้ด้วยนะ ต้องบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนลองพิจารณาดูครับ ผมมาเพื่อให้ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจกับเจ้า New Frogman GWF-A หนึ่งพัน นะครับ ใครนะครับ ชอบไม่ชอบอะไรยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเจ้าตัว New Frogman ตัวนี้ก็สามารถสอบถามเข้าไปได้นะครับ ที่ G-Shock by G-Zap นะครับ ทางหน้าเพจของเรานะครับ ก็ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วบ้างนะครับ ในประเทศไทย คิดว่าหน้าช็อปเองก็น่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟน Frogman ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ ทั้งดีไซน์ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะถูกใจไหมอะไรอย่างไรก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกับเจ้า New Frogman New Model สองพันยี่สิบ ตัวนี้แล้วพบกันใหม่นะครับกับ G-Shock by G-Zap นะครับในคลิปหน้าก่อนที่จะจากลากันไปผมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผมจากลาด้วยการให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งกับเจ้า New Frogman นะครับ GWF-A1000 ครับทั้งสามเรือนนี้ลาไปก่อนครับกับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ